เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ๊ะ คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
เจ็บ นับถอยหลังเก็บ
เก็บคืนกลับมา
ขอไม่ต้องไอ้นี่ไม่ขอทดเจ็บตรง
ไม่ขอทด ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอ
ๆ
ตรง
ไม่ขอทดเจ็บ
โทษเจ็บ
ๆไม่ขอทดเจ็บ
อืม
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สาทุญจะตังเวปรมะทุกรังกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่ง
วนาหติจะเวสวัตติผู้ทำตามใจย่อมมีแต่ความเดือดร้อนนะครับ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้พาคุณผู้ชมไปชมทะเลหมอกนะครับที่ภูอีเลิศอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ จะเห็นหมอกหนาลอยปกคลุมเหนือแม่น้ำเหืองเป็นทางยาวตามร่องเขาอย่างสวยงามทีเดียวครับ
บริเวณจุดชมวิวจะมองเห็นทิวทัศน์ได้ 180 องศานะคะ ทั้งตัวเมืองด่านซ้ายและพรมแดนสปปลาว ท่ามกลางอากาศเย็นสบายค่ะ อุณหภูมิ 16 องศาเซลเซียส ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ ทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือ การที่ทำความคิดให้ถูกและแน่วแน่ ในอันที่จะยึดถือประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นที่หมาย ต้องเพลาการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระลง พระราชดำรัส
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จ